Congratulations ยินดีด้วยนะคะเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 8-14 มกราคม 2567 นี้ จะเป็นชีวิตที่เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์ การงานมีโอกาสเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอาจจะอยู่ๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่ทันตั้งตัว ธุรกิจมีโอกาสจะขยายแผ่สาขานะหรือว่าอาจจะมีการขยับขยายสาขามีการต่อยอดธุรกิจหรือมีโอกาสที่ยอดการค้าการขายอาจจะปังปุริเย่แบบเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน การเงินนะต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ต้องบอกคำเดียวว่ารวย มีโอกาสการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินจะเติบโตเป็นดอกเห็ดเงินจะงอกเงยงอกงามเงินจะมีโอกาสว่าจะมีการงอกเงยแบบบานตะไทย ในเรื่องของความรักต้องบอกเลยความรักมีโอกาสเติบโตแอบชอบใครอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะได้พัฒนานะหรือถ้าเกิดว่าเล็งๆกันไปกันเล็งๆกันมานะคุยกันมีโอกาสว่าอาจจะชัดเจน หรือมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นนะเริ่มคบเริ่มคุยแบบจริงจังหรือเริ่มเปิดตัวกันในสัปดาห์นี้ก็ได้ ส่วนถ้าเกิดงอนกันอยู่ยังไงก็แล้วแต่สัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันมีการสานสัมพันธ์นะต้องบอกเลยคุณงามความดีที่สร้างมาจะไม่สูญเปล่า สัปดาห์นี้ข่าวดีและเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันจะเป็นผลจากการกระทำคุณงามความดีของคุณนี่แหละส่งผลทั้งเรื่องของการงานธุรกิจการเงินและความรักรวมไปถึงในเรื่องของการเรียนด้วยส่งผลให้ชีวิตของคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์แบบก้าวกระโดด ใครรักนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วย